ปลาร้า น้ำปลาหวานปลาร้ามันจะมีปลาร้าด้วยอ่ะ มะม่วงเปรี้ยวมาก เมนูนี้นะคะ ช่วยให้ทุกคนเจริญอาหาร สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับยิ้มยิ้มพากินพาเที่ยวนะคะ ในช่วงยิ้มพากินนะคะ วันนี้ยิ้มก็จะพามากิน มะม่วงน้ำปลาหวานวันนี้นะคะซับซ่ากับ ยิ้มเลยวันนี้พาเพื่อนๆน้ำลายไหลนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแซ่บแค่ไหนคะยิ้มก็มาขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะสำหรับ 500 Subscribe นะคะ ยิ้มก็จะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ ยิ้มก็จะสัญญาว่าจะพัฒนาคลิปให้ ดีต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ คลิปนี้วันนี้นะคะ ยิ้มก็ พามา กินมะม่วงนะคะแซ่บๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแซ่บแค่ไหนสำหรับ ฉบับของยิ้มพากินนะคะ ลุยกันเลยค่ะ มาดูซิอันนี้จะเป็นน้ำปลาหวาน ถ้ารูปแบบของยิ้มแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบ แนวปลาร้าน้ำปลาหวานปลาร้ามันจะมีปลาร้าด้วย ถ้าไม่ปลาร้าก็ไม่อร่อยใช่ไหมทุกคน มะม่วงเปรี้ยวมาก มะม่วงอันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงอะไรไม่รู้นะ แต่ความเปรี้ยวนี่แบบ ชนะอ่ะ น้ำปลาหวานอันนี้ก็แบบเผ็ดแซ่บ หอมกลิ่นปลาร้า สำหรับแบบ วันที่แบบ เซ็งๆแบบ เบื่ออาหารนะมาเจอแบบเมนูนี้นะคะ ช่วยให้ทุกคนเจริญอาหารได้เลยนะคะเนี่ย มาดูกันนะคะ มะม่วงนี่นะ มีความเปรี้ยว น้ำปลาหวานเนี่ย มีความเผ็ด มีความหอมของปลาร้า แล้วก็หอมหอม หอมหอมพริกป่นหอมหอมเจียว แล้วก็เผ็ดแซ่บมากเลยนะคะทุกคน ฟินมาก มาดูกันชัดๆ นี่ แซ่บมาก มีมะม่วงอะไรที่เปรี้ยวกว่านี้ไหม ถ้ามีทุกคนคอมเมนต์มาบอกยิ้มหน่อย เรื่องของเปรี้ยวนี่ยิ้มชอบมาก ใครอยากดูยิ้มรีวิวกินอะไรนะคะ คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวยิ้มจัดให้นะคะทุกคน แซ่บมาก อ้าว เห็นมันลูกเล็กอย่างนี้นะ มันแฝงมาด้วยความเปรี้ยว แต่กินแล้วไม่เปรี้ยวมันก็ไม่อร่อยนะ มันว่าแบบเปรี้ยวๆอย่างนี้นะ อร่อยมาก วันไหนที่แบบ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะคะ เมนูนี้นะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆเลย วันไหนแบบง่วงๆอึนๆนะ เจอเมนูนี้เข้าไปนะ ตาสว่างแน่นอน อร่อยมากค่ะ มันแบบ ตัว น้ำปลาหวานที่กินกับมะม่วงเนี่ยนะ มันช่างตัดแบบความเปรี้ยวแล้วแบบ อันนี้มันจะออกหวานๆเค็มๆใช่ป่ะ แล้วก็หอมๆกลิ่นปลาร้าใช่ไหม พอเจอมะม่วงนี่แบบเปรี้ยวมากๆนี่แบบ มันตัดกันในปากยิ้มอะทุกคน ไม่รู้จะบรรยายยังไงอะ จริงๆอันเนี้ย น้ำปลาหวานเนี่ย มันมีหลายสูตรนะ มันมีแบบว่าสำหรับคนที่ไม่ทานปลาร้าใช่ป่ะ มันก็จะมีแบบ ไม่ใส่ปลาร้า แล้วก็เป็นแบบ สูตรน้ำตาลเคี่ยว คือน้ำตาลปี๊บอะไรพวกเนี้ย แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งคือสูตรกะปิ ยิ้มก็กินได้ทุกสูตร แต่ถามว่าถ้าเลือกได้ ปลาร้านี่ฟินสุดละ มันอยู่ในสายเลือดของยิ้มแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยิ้มก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับช่องยิ้มยิ้มพากินพาเที่ยวนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามยิ้มไว้ด้วย เจอกันคลิปหน้ามีเมนูเด็ดๆ มาให้ทุกๆคนแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย